พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต บทอ่านจากหนังสือพงศาวดารฉบับที่ 2 บทที่ 36 ข้อ 14 ถึง 16 และข้อ 19 ถึง 23 บรรดาหัวหน้าชาวยูดาห์ สมณะและประชากรทำบาปมากยิ่งยิ่งขึ้นตามแบบอย่างความชั่วร้ายของบรรดาชนต่างชาติ ทำให้พระวิหารที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ศักดิ์สิทธิ์เป็นของพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นมลทิน องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของบรรพบุรุษ ทรงส่งผู้ถือสารของพระองค์ มาเตือนเขาทั้งหลายอย่างต่อเนื่อง เพราะทรงพระเมตตาต่อประชากร และต่อที่ประทับของพระองค์ แต่เขาเหล่านั้นเยาะเย้ยผู้ถือสารของพระเจ้า ดูหมิ่นพระวาจาและหัวเราะเยาะบรรดาประกาศก จนกระทั่งองค์พระผู้เป็นเจ้ากริ้วประชากรของพระองค์อย่างยิ่ง ไม่มีทางแก้ไข พระองค์ทรงเผาพระวิหารของพระเจ้า ทรงทำลายกำแพงกรุงเยรูซาเล็ม จุดไฟเผาอาคารบ้านเรือนทั้งหมด และทำลายสิ่งของที่มีค่าทั้งหลาย พระองค์ทรงกวาดต้อนทุกคนที่รอดชีวิตไม่ถูกฆ่าไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน เขาเหล่านี้ได้เป็นทาสรับใช้พระองค์และพระราชวงศ์จนกระทั่งอาณาจักรเปอร์เซียขึ้นมีอำนาจปกครองแทน และดังนี้พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ประกาศกเยเรมีประกาศไว้จึงเป็นความจริงว่า แผ่นดินจะร้างอยู่เป็นเวลา70 ปี เพื่อชดเชยการหยุดพักในปีที่ 7 ที่เขาไม่ได้ปฏิบัติมาหลายครั้ง ปีแรกในรัชกาลกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้พระวาจาที่ตรัสโดยประกาศกเยเรมีเป็นความจริง จึงทรงดลใจกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย ให้ทรงประกาศไปทั่วพระราชอาณาจักร และมีพระราชสาสน์เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยว่า กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียตรัสว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งสวรรค์ได้ประทานอาณาจักรทั้งหลายบนแผ่นดินแก่เรา และพระองค์ทรงบัญชาให้เราสร้างพระวิหารถวายพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับทุกคนที่เป็นประชากรของพระองค์ และให้เขากลับขึ้นไปเถิด บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัสบทที่2ข้อ4ถึง10พี่น้อง พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงสำแดงความรักยิ่งใหญ่ต่อเรา เมื่อเราตายไปแล้วเพราะการล่วงละเมิด พระองค์ก็ทรงบันดาลให้เรากลับมีชีวิตกับพระคริสต์เจ้า ท่านได้รับความรอดพ้นก็เพราะพระหรรษทาน พระเจ้าโปรดให้เรากลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสต์เยซู โปรดให้เรามีที่นั่งในสวรรค์พร้อมกับพระคริสต์เจ้า เพื่อจะทรงแสดงพระหรรษทานอันอุดมเหลือล้นของพระองค์แก่มนุษย์ทุกยุคสมัยในอนาคต โดยทรงพระกรุณาต่อเราในพระคริสต์เยซู ท่านได้รับความรอดพ้นเพราะพระหรรษทานอาศัยความเชื่อ ความรอดพ้นนี้มิได้มาจากท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า มิได้มาจากการกระทำใดๆของท่าน เพื่อมิให้ใครโอ้อวดตนได้ เราเป็นผลงานของพระองค์ ถูกสร้างมาในพระคริสต์เยซู เพื่อให้ประกอบกิจการดี ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดล่วงหน้าให้เราปฏิบัติ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่3ข้อ14ถึง21เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสว่า โมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร เพราะพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาในโลกนี้ มิใช่เพื่อตัดสินลงโทษโลก แต่เพื่อโลกจะได้รับความรอดพ้นเดชะพระบุตรนั้น ผู้ที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่ถูกตัดสินลงโทษ แต่ผู้ที่ไม่มีความเชื่อก็ถูกตัดสินลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขามิได้มีความเชื่อในพระนามของพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้า ประเด็นของการตัดสินลงโทษก็คือ ความสว่างเข้ามาในโลกนี้แล้ว แต่มนุษย์รักความมืดมากกว่ารักความสว่าง เพราะการกระทำของเขานั้นชั่วร้าย ทุกคนที่ทำความชั่วย่อมเกลียดความสว่าง และไม่เข้าใกล้ความสว่าง เกรงว่าการกระทำของตนจะปรากฏชัดแจ้ง แต่ผู้ที่ปฏิบัติความจริงย่อมเข้าใกล้ความสว่าง เพื่อให้เห็นชัดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นได้ทำโดยพึ่งพระเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง เราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรตแล้ว คือครึ่งทางของ 40 วัน นั่นหมายความว่า 20 วันก็จะถึงปัสกา บรรยากาศของพิธีกรรมในสัปดาห์นี้เป็นบรรยากาศของความยินดี แม้แต่อาภรณ์ของพระสงฆ์ก็เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีกุหลาบ เนื้อหาของบทเพลงแห่เข้าก็พูดถึงความชื่นชมยินดีกล่าวว่า จงชื่นชมยินดีเถิดเยรูซาเล็มเอ๋ย ท่านทั้งหลายที่อยู่ในความเศร้าโศกจงชื่นชมยินดีเถิด ท่านทั้งหลายจะได้รับความบรรเทาอย่างเต็มเปี่ยม สิ่งที่ทำให้เราต้องรู้สึกยินดีก็คือ การที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ในชีวิตของเรา เป็นพระองค์ที่ช่วยเราให้รอดพ้นจากบาป พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างที่พวกท่านจะต้องจับตามอง ตามประเพณีโรมันโบราณ พิธีกรรมในสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต มักนำตัวบทพระวรสารเรื่องคนตาบอดแต่กำเนิดมาให้เราอ่าน แต่เนื่องจากปีนี้เป็นปีบี เราจึงอ่านอีกเรื่องหนึ่งจากพระวรสารโดยนบุญยร คือเรื่องการพบปะระหว่างพระเยซูเจ้ากับนิโคเดมัส เขาเป็นชาวยิวผู้มีความรู้ระดับอาจารย์ เขาไปหาพระเยซูเจ้าตอนกลางคืนและสนทนากับพระองค์ พระวาจาที่พระเยซูเจ้าตรัสกับนิโคเดมัสเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับพระเจ้าให้เราทราบ นั่นคือพระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร พระเจ้ามิได้พิพากษาโดยการคัดคนออก พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างที่เข้ามาสู่โลก แต่มีบางคนที่รักความมืดและเลือกอยู่ในเงามืด เพราะในความมืดเขาทำความผิดได้ง่ายกว่า ในเงามืดคนมองไม่เห็นสิ่งสกปรก แสงสว่างได้เข้ามาสู่โลก เพื่อทำให้แลเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน โดยอาศัยแสงสว่างของพระคริสต์เจ้า เรามองเห็นจุดสกปรกของมโนธรรมของเรา หลายคนชอบอยู่ในความมืดเพื่อหลอกตนเองว่า ตัวเองยังสบายและมีสุขภาพดี มองไม่เห็นจุดดำจุดด่างของตน นี่คือการตัดสิน กล่าวคือ มีบางคนปฏิเสธแสงสว่าง ในขณะที่พระคริสตเจ้าเสด็จมาเป็นแสงสว่าง มิใช่เพื่อแลเห็นสิ่งสกปรกเท่านั้น แต่พระองค์ทรงเป็นความรัก ซึ่งล้าง เปลี่ยนแปลง และเอาชนะความสกปรกได้ นอกจากโอวาทในเชิงเทววิทยาที่พระเยซูเจ้า ทรงประทานแก่นิโคเดมัสแล้ว ตัวบทอื่นๆโฟกัสไปยังเรื่องประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นในพันธสัญญาเดิม เทศกาลมหาพรตเป็นโอกาสพิเศษเพื่อค้นพบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากการสร้างและน้ำวินาศ ซึ่ง อาจถือได้ว่าเป็นการปฏิเสธการสร้างก็ได้ แต่พระเจ้าได้ทรงกระทำพันธสัญญากับโนอาห์ พระองค์ทรงหันทิศทางของคันธนูที่มีรุ้งกินน้ำเป็นสัญลักษณ์เข้าหาพระองค์เอง ทรงสัญญาว่าจะไม่ทำลายแผ่นดินอีก ต่อจากนั้นเราได้รำพึงถึงเรื่องราวของอับราฮัมและความเชื่อของท่าน กับคำประกาศว่าพระเจ้าไม่ทรงปรารถนาความตาย แต่ทรงปรารถนาชีวิต ต่อจากนั้นเราได้รำพึงถึงพระบัญญัติ10ประการ คือพระวาจา10คำที่พระเจ้าทรงประทานแก่โมเสส ซึ่งเป็นเหมือนตัวบทของพันธสัญญายิ่งใหญ่ ที่ผูกมัดชาวอิสราเอลไว้กับพระเจ้า พระวาจาทรงชีวิตที่ให้อิสรภาพ ในสัปดาห์ที่4นี้พิธีกรรมยังนำเสนอเรื่องน่าเศร้าในถิ่นเนรเทศอีกด้วย บทอ่านที่1เป็นตัวบทจากหนังสือพงศาวดารฉบับที่2ที่กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆอย่างสังเขป เราฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับการไม่นอบน้อมเชื่อฟังของชาวอิสราเอล กรุงเยรูซาเล็มตกอยู่ภายใต้การยึดครองของข้าศึก ประชาชนถูกกวาดต้อนไปยังดินแดนเนรเทศ และการกลับจากดินแดนเนรเทศ ประวัติศาสตร์ช่วงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง การถูกกวาดต้อนไปยังกรุงบาบิโลน เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอล เป็นเหตุการณ์น่าเศร้า แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาแห่งพระพร เป็นเวลาของการเกิดใหม่ ส่วนที่เป็นแง่ลบได้แก่ การที่ประชาชนชาวอิสราเอลได้กระทำพันธสัญญากับพระเจ้าแล้ว ไม่รักษาความเชื่อของตนไว้ ไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญา ได้ทรยศต่อพระเจ้า หันไปนับถือเทพเจ้าอื่น ไม่รักษาวันสะบาโต ได้ฆ่า ได้ขโมย ได้ผิดประเวณี ไม่ให้เกียรติบิดามารดาของตน โลกแห่งบาปทำลาย ความชั่วนำผลร้ายมาให้ และนครเยรูซาเล็มก็ถูกทำลาย ประเทศถูกยึดครองจากชาวบาบิโลน เมืองถูกทำลาย วิหารถูกทำลายจนถึงราก ผู้คนจำนวนหนึ่งถูกกวาดต้อนไปยังบาบิโลน ที่อยู่ห่างจากเยรูซาเล็มนับพันกิโลเมตร ทุกอย่างดูเหมือนจบสิ้น มีแต่ความตาย ส่วนที่เป็นแง่บวกก็คือ ในถิ่นในประเทศนั้นเองบรรดาประกาศกมีความกล้าหาญ พวกเขาลุกขึ้นปลุกใจประชาชนให้มีความหวัง ไม่ใช่จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง บาปไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่ทว่าในถิ่นในประเทศนั้นเอง ชาวอิสราเอลได้เกิดใหม่ แข็งแรงและสวยงามกว่าแต่ก่อน หลังจากอยู่ในถิ่นในประเทศประมาณ 70 ปี พวกเขาก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน มิใช่เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ที่เหมือนเดิม แต่เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ด้วยความกระตือรือร้นที่เคยมี เป็นการประกาศความบรรเทาใจจากพระเจ้า เยรูซาเล็มเอ๋ย จงชื่นชมยินดีเถิด เจ้าถูกทำลาย และบัดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ บทอ่านที่สองเป็นตัวบทจากจดหมายถึงชาวเอเฟซัส กล่าวว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงสำแดงความรักยิ่งใหญ่ต่อเรา เมื่อเราตายไปแล้วเพราะการล่วงละเมิด พระองค์ก็ทรงบันดาลให้เรากลับมีชีวิตกับพระคริสต์เจ้า ศีลล้างบาปที่เรารำลึกถึงเป็นพิเศษในช่วงมหาพรต มีเป้าประสงค์เพื่อค้นพบความหมายแท้จริงของศีลนี้ เป็นการผ่านจากความตายสู่ชีวิต เราได้ตายไปแล้วเพราะบาป แต่เราบังเกิดใหม่ด้วยพลังอำนาจของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้เรากลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ และอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ เราถูกช่วยให้รอดพ้นผ่านทางความเชื่อ เพราะเรามอบความไว้วางใจไว้กับพระองค์ ความรอดพ้นไม่ได้มาจากเรา แต่เป็นพระพรของพระเจ้า ความรอดพ้นไม่ได้มาจากกิจการ เพราะไม่มีใครสามารถโอ้อวดได้ เราล้วนเป็นผลงานของพระองค์ เป็นพระเจ้าที่ทำให้เรากลับมีชีวิตขึ้นมาอีก เราทุกคนเจริญชีวิตในบาป ความล้มเหลว จุดจบ และพระหฤทัยสถานของพระเจ้าทำให้เราเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวที่เรากำลังรำพึงกันในสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต เป็นเรื่องราวของความยินดี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความยินดีของชาวเรา พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่เรารัก และทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา ทรงเป็นความหวังของชีวิต ทรงเป็นประกันว่าพระหรรษทานอยู่เหนือบาป ชีวิตชนะความตาย เยรูซาเล็มเอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิด ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน